สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการบูรพาแลนด์หนองค้อ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ โครงการแห่งนี้ค่ะทำเลสะดวกเดินทางง่าย อยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิทและถนนบายพาสชลบุรีค่ะ อีกทั้งยังใกล้กับแหล่งชุมชน สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ รวมไปถึงอยู่ใกล้โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะ ด้านในจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไอเข้าไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าเก้าทับหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ เนื้อที่บ้านหลังนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้า ตารางวา มีพื้นที่ สอง ชั้น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ และด้านหน้าต่อเติมที่จอดรถไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถจอดรถได้มากกว่า สอง คัน และทาวน์โฮมหลังนี้มีพื้นที่ด้านข้าง เป็นพื้นที่หลังมุมค่ะ เป็นบ้านหลังมุม มีพื้นที่ด้านข้างให้ใช้สอย และข้างในจะเป็นอย่างไรนั้น ตามไอเข้าไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและเมื่อมาด้านในชั้นหนึ่งห้องโถงค่ะ เราจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ คุณผู้ชมสามารถที่จะวางโซฟาขนาดใหญ่ หรือทำเป็นมุมพักผ่อน มุมรับแขก รวมถึงสามารถที่จะวางตู้โชว์ ชั้นวางทีวีต่างๆได้เลยค่ะ ลึกเข้ามาด้านในค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สี่ถึงหก ที่นั่งได้เลยค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งมีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำค่ะ ด้านในมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถอาบน้ำได้ค่ะ และพื้นที่ด้านหลังบ้านค่ะ สามารถที่จะทำพื้นที่อเนกประสงค์ได้ ตรงนี้ได้ต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีหลังคาและพื้นเรียบร้อยเลยนะคะ ถัดมาค่ะ มีเคาน์เตอร์วางไว้ให้ และก็มีซิงค์ล้างจานค่ะ สามารถนำเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ มาวางเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ดูชั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวชั้นสองจะเป็นยังไง ตามไอขึ้นไปได้เลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนอนห้องแรกนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนอนห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ และก็สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ถึงขนาด หก ฟุตได้เลยทีเดียว รวมถึงค่ะยังสามารถวางโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าได้อีกด้วยค่ะ และความพิเศษของห้องนี้ค่ะ ก็ยังมีประตูบานสไลด์เชื่อมไปยังระเบียงบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ คุณผู้ชมสามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ชมบรรยากาศยามเช้า และก็รับลมได้อีกด้วยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือห้องนอนห้องที่สองอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะห้องนี้มีขนาดใกล้เคียงกับห้องแรกเลยนะคะซึ่งขนาดกว้างมากๆค่ะและเป็นแนวยาวห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด king size หรือว่าหกฟุตได้เลยทีเดียวอีกทั้งยังสามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าวางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลยค่ะและก็ด้านหลังนะคะจะสามารถรับอากาศถ่ายเทรวมถึงเป็นกระจกขนาดใหญ่ค่ะสามารถเปิดรับแสงยามเช้ายามเย็นและรับอากาศถ่ายเทได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ บริเวณชั้นสองค่ะมีหนึ่งห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันสามารถอาบน้ำได้ให้สมาชิกในบ้านสามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านบูรพาแลนด์ เริ่มต้นบนถนน สามสองสี่หนึ่ง หน้าสวนเสือศรีราชา ขับตามทางต่อไปอีกประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ที่ให้พาคุณผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมกันค่ะและพื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ให้ลูกบ้านสามารถใช้ร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายและทำกิจกรรมต่างๆค่ะหากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะสามารถติดต่อสอบถามปรึกษาเราได้ค่ะมีบริการยื่นสินเชื่อให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะและติดตามพวกเราได้ที่ Facebook JAssetManagement YouTube เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะช่องทางอีกหนึ่งช่องทางนั่นคือแอปพลิเคชันบ้านบ้านแอปพลิเคชันทุกท่านสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ค่ะและ อี พี หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันติดตามกันให้ดีนะคะอย่าลืมกด Subscribe ค่ะสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ